หน่อยมัน
ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้มาหาผู้ใหญ่ไรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เสื้อแดงแรงฤทธิ์
เสื้อแดงมันวันอาทิตย์เด้
วันนี้ จะมีนก พร้อมฝึก เอาไป บิ้วมันรอขนมันลงอยู่เนาะ
ขน
แต่มีแต่นกดีๆ
แซมขน
แซมขนนกอายุกี่ขวบ
2 ปีกว่าจะ3 ปีทั้งนั้นเลยเนี่ย
บรรยายเอาตัวแรกตัวแรก
ตัวนุ่นน่าจะ3 ปีแล้วแต่ผาแดงอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้กัน
ตัวนี้2 ปีกว่า
ตัวนี้กี่กุก
ถูกเดียวเคยมีปีขาว3 เส้นแล้วมันหลุดไปเนี่ยมันหายเนี่ย
หาย เอาตัวนี้นะครับแบ่งตามเนื้อผ้าเอาไปเอาไปบิ้วเอาเอง
ตามเนื้อว่า ไปบิ้วเอาเอง
อายุมันได้แล้วอันนี้คือ
อายุได้2 ปีกว่า
นกคัดไว้โดยเฉพาะ
นกคัดนะเว้ย
คารมหนาไหมตัวนี้
อารมณ์ดีอยู่
คารมเสียงกลางเนาะ
เรื่องกลาง
เป็นนกภูเขานะครับมันก็จะดิ้นหน่อยนกไม่ได้จับไม่ได้อะไร
นกภูเขานกภูเขา บ่ได้จะได้เล่นไงนกมันหลายเนาะ
เอาแบ่งไปหน่อยเล็บเริ่มสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์
สมบูรณ์
นี่ครับนกขี้ก็ไม่เคยออก
นกคัดไว้เนาะนกคัดไว้เป็นต่อ
นกขี้ก็ไม่เคย
ก็มาแล้วก็มันหลายมันคนกอง อันนี้ก็คูแล้ว
เดี๋ยว อันนี้คือมันขึ้นลงปีกไปหมดทุกตัวแล้วเนาะ
แล้วมันลง
มันลงช่วงถ่ายขน
ผัดตัวนี้มันผัดขน
นี่ครับดูตัวลายสวย เหมือนกันแต่ละตัวลายไม่เหมือนกัน
นกอายุกงได้แต่ไม่มีเวลาได้หิ้วได้ฝึก
มันขึ้นหลายรอบลงหลายรอบแล้วก็ไม่ได้กวนมันเลยจนถ่ายขนอีก
มีปีกขาว 3 เส้นใช่ไหมตัวเนี้ย
นะครับ มันหายไปแล้ว
มันหลุดออกไปได้ยังไงไม่รู้
หลุดแล้วไม่ขึ้นเหมือนเดิม
ถ่ายคลิปไว้ใช่ไหมถ่ายรูปไว้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้หนึ่งกูคารม เสียงกลางเนาะ สายภูเขานก2 ขวบกว่าตัวนี้ เดี๋ยวดูที่สอง
นี่ที่สองอันนี้ก็คูแล้วขึ้นแล้วลงแล้ว
ลงอยู่ตอนนี้ลงอยู่
ลงหมด
แบ่งตอนลงนะครับตอนขึ้นบ่อแบ่ง ตัวนี้หนึ่งกุก
บุก
โอ้สนับปีกแตกงามดี
กลาง
ใช่ไหมลุง
นกคัดไปเป็นนกต่อเนาะ
นกภูเขานะครับ คามดีนะครับตัวนี้ ดูสนับปีก แปลกหน้ามาก็ดิ้นหน่อยนกไม่ได้จับเลยนะครับ
ไม่เคยหิ้วเลย
ปีกชิดดี <coughs> เล็บเล็บสมบูรณ์อันนี้ตัวที่สองนะครับเอาใครชอบก็โทรมานะครับ เอาแบ่งตามเกรดใครงบน้อยเนาะลุงเนาะ
ตามเกต ตามเกตตามเกตแบ่งไปเล่น
แบ่งไปเล่นเอาตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ตัวนี้คือ3 ขวบละ
ตัวนี้3 ขวบแล้วตัวพ่อไม่พา
ตัวที่สามนี่คือนก3 ขวบแล้วเนาะ
3 ขวบ
ตอนนั้นห่วงผมไว้
ห่วงไว้
มันหัวปักธรณีเลยเนาะนกตัวนี้
มันขึ้นเลยห่วงไว้เอาไว้เป็นนกต่อเลยไม่ต้องได้ฝึกแค่ที
ไม่ได้เอาจนได้แบ่งจนได้ดูกรงจนจะผุหมดแล้ว
ดูกรงก็รู้
กินข้าวเปลือกกับข้าวโพดนะครับ
เปลือกกระโพดดอกหญ้า
เลี้ยงแบบนี้เลยเนาะนก
เปลือกกระโพดดอกหญ้า ดอกหญ้าก็มี
แปลกมันตื่นกล้องนะครับตัวนี้หัวปักธรณีเลยนะครับตัวที่สาม เอาไปฟิตสักหน่อยก็ขึ้นแล้วนกอ่ะ
เอาไปพื้นเอาว่ามันจะความขวบกันมาแล้วเนาะ
ตัวนี้เสียงกลางลงหน่อยเนาะลุงเนาะคารมดีไหม
อารมณ์ดี
ถ้างั้นบ่เก็บไว้หรอก
เก็บไว้เป็นนกต่อแล้วทีนี้มันฝึกประทาน
ถ้าไม่มีคารมไม่เก็บไว้หรอก
บอ มันฝึกไม่ทัน
เนี่ยครับตัวนี้หัวปักธรณีเนี่ยดูแข้งมันก็รู้มันลงอยู่นะครับนก มันถ่ายขนนะลุงเนาะ
ถ่ายขน
เนี่ยนกภูเขานะครับเอาไป ฝึกกันเอาเองนะครับผมนกอายุได้นะครับ
อายุได้2 ปีกว่า3 ปีมั้งแล้วเนี่ย อันนี้3 ปีแล้ววะตัวนี้เนาะตั้งแต่มาผาแดงอะ
3 ปีนะครับ ตัวนี้หูช้างเลยเนาะลุงเนาะหูใหญ่ดีตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ลุง ตัวนี้
ตัวนี้ก็เสียงกลาง
ปีกชิดดี เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
นี่จะคัดไว้ขายเมื่อไหร่
นี่ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
ตัวนี้ปีกชิดมาก เนี่ยครับลายงามๆตัวนี้กี่กุก
สุดยอด ขยันมากตัวนี้กุกเดียวเสียงกลาง
เดียวตัวนี้ขึ้นอยู่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ตอนนี้ไม่ขึ้นตอนเนี้ย
ลงหมดทุกตัวเลยนะนกสี่ตัวเนี้ย
ลง
ดูแข้งเป็นขา
ขยันโอ้มดวันมดวันแล้วตัวเนี้ย
เสียงกลาง
เสียงกลาง
มีคารมไหม
มีหน่อยๆ
มี
ตัวนี้มีหน่อยๆอยู่บ้านขยันมากตัวเนี้ยนี่มันลงแล้วเด็มดวันมดวันมดวันอ่ะปานไอ้ตะบอเลยอ่ะ
เอา ไปฟิตเอานะครับผม
เอาไปพี่ดาว
เนี่ยครับ
มันดูเฮ้อนกอ่ะ
ปีกชิดดีตัวนี้
30 กว่าตัว
ตัวนี้นกกี่ปีนะ
เก็บ3 ปีแล้วมั้งมันบอกไล่ๆกันเลยเนี่ยที่เก็บไว้เนี่ย
2 ปีครึ่ง 3 ปีนะครับดู
ไล่ๆกันเลย หมู่ที่เหลือนี่จะเป็นนกปีกว่าหมด
อันนี้สายภูเขาโดยตรง
ภูเขาทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต่อจากเขานะ
เฉลยไอ้ท่าหลุง
ตอนชุดอันนี้เฉลยถลุง
ทั้งหมด เนี่ยครับเก็บไว้ทำนก
เฉลยถลุง
เอาไว้ฝึกแต่ไม่มีเวลาฝึกนะครับ
ตัวนี้เฉลยรัดแช ไอ้3ตัวนี้ไอ้ถลุง
ถลุงหมดเลย เนี่ยครับ
ไอ้3ตัวนี้ถลุง
นี่คือมันตอนนี้ลงอยู่ครับเอาไปฟิตกันเอานะครับ
พี่กันเอาสวยนกอ่ะ นกคัดไว้เป็นนกต่อเนาะ
ถ้าไม่ดีไม่เอาไว้หรอกเนาะ ไม่ดีปล่อยหมดแล้ว
ปล่อยหมดแล้ว
อันนี้คัดจากกี่ตัวอีกไงคัดเหลือแค่นี้
ตอนนี้คัดใหม่
ไม่ไอชุดเนี้ย
แบบไม่มีแล้ว
มีแค่4ตัวที่คัดไว้จากนกกี่ตัว
สี่ตัวนี้นก3 ปีอะ จากนกกี่ตัวเราคัดไว้ฮะเอาเจ๋งๆมาเลยไม่มาใหม่นะก็ปล่อยปลา
ขนาดเก่งๆก็30-40คัดเหลืออยู่แค่นี้ เอาที่ตัวชอบไว้
ตัวที่ชอบไว้
อันนี้คือมันลงอยู่นะครับ FC บอกก่อนเอาไปฟิตกันเอาเองเนี่ยนกอ่ะพอมันเข้าหน้าเข้าตามันก็จะนิ่ง
มัน มันหลงแล้วก็
แต่หางไม่สวยนะบอกก่อนนกภูเขาอย่างนี้แหละครับ
มันอยู่หลังบ้านเอาออกมาไง
ไม่ค่อยได้หิ้วไม่ได้เจอคน
บอแล้วมันจะหิ้วอะไรไหวเราก็ดูไปนะ หิ้วไม่ไหว
เจ้าของก็ไปเลาะทั่วไป
ทั่วตีไก่ต่อนกขับรถ10 ล้อ
ไปทั่ว
ทำนา
นะครับเอาใครอยากได้นะครับแบ่งแกไปฝึกหน่อยนกพร้อมฝึกเอาแบบว่าเอาไปบิ้วสักหน่อยเอาไปบำรุงสักหน่อยถ่ายยกถ่ายยานะครับเนี่ยครับ
ไปดูกันหน่อย
ตัวสวยนะครับเนี่ยอันนี้อกบักใหญ่เลยเสียงกลางทั้งนั้นนะครับ
เสียงกลางทั้งนั้นกุกเดียวกุกเดียวกุกเดียวเพราะว่าบ้านนี่ไม่ชอบนกสองกุก
กุกเดียวล้วนๆไม่มี เอาไว้แต่ไอ้นั่นตัวเดียวที่มันมีอ่างเฉยๆ
อ่าง
เอาไว้แทนไอ้ท่าหลุง
เอาไว้แทนท่าหลุง
ท่าหลุงไปแล้วเงียบหูเลยวะ
เรียบหูเลยเอาไว้แทน คือมันมีแต่นกต่อเสียงเล็กไง
อันนี้ตัวที่หนึ่งใครชอบตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง
สองสามนู่น
ตัวที่สามไอ้ตัวนี้หัวปักธรณีเลยเนาะ
มันเคยขึ้นแล้ว ลงดิ่งหัวตัดตูดชี้ฟ้า คัดไว้ทำนกต่อเลยไม่ต้องได้ฝึกสักที
แบ่งผมไปตัวเดียว นี่ตัวที่สี่ตัวที่สี่จะ ปีกชิดดีนะครับนี่
ทีนี้เหลือแต่นกปีกว่า
โอเคครับใครสนใจเนาะลุงเนาะก็เอาไปบิวฝึกกันเอาเอง
แล้วหลิวตันไม่เอาแล้วหลิวตัน
<coughs> หลิวตันเดี๋ยวค่อยอีก ให้มันขึ้นดีๆก่อนเนาะลุงเนาะหลิวตันมัน
นี่เดียว
ตัวที่ห้าอันนี้ตัวนี้ขวบกว่าเนาะเป็นนกเสียงกลางปีน
กลางไปหาใหญ่
อันนี้ไว้ในเล้าไก่เพิ่งเอาออกมาเพิ่งหิ้วใช่ไหมสวยอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วโอ้สุดยอดอยู่ป่าตัวเนี้ย
โอ้สวย มีคารมไหม
คารมมีจนได้บนน้ำแดงอ่ะตัวเนี้ย
<laughs> เฉลยตัวไหนท่าลุง
เฉลยไอ้ลาดแค
อ๋อลาดแค
ช่วงหลังๆนี่จะเป็นไอ้ลาดแคหมด เพราะว่า
เนี่ยครับนกพร้อมฝึกตัวนี้น่าจะไปบิ้วฝึกได้เลยนะครับขนมันแทบเนี่ยครับนกกินข้าวเปลือกข้าวโพดอย่างนี้เลยนะครับ
ดอกหญ้าก็มี
ดอกหญ้า
เทใส่กับข้าวโพดอยู่
แต่มันหมดแล้ว
เนี่ยดอกหญ้าก็เทใส่กับข้าวโพดอยู่
อันนี้คือเลี้ยงแบบสายภูเขา มันอยู่ธรรมชาติมันก็กินอย่างเงี้ยเนาะ
กินอย่างงี้กินอย่างงี้
ไม่ต้องไปเลี้ยงพิถีพิถันอะไร
แต่ส่วนมากแล้วข้าวโพดแตก
ตัวนี้กี่ชั่วโมงเนี่ยติดพะเนียดอ่ะ
โอ้ใช้เวลานานนะตัวเนี้ย2-3 ชั่วโมงอ่ะเจิดไปเจิดมาเจิดไป
ผมก็นิ่งอยู่เนาะลุง
จนหลงอ่ะ
นี่
จนบนอ่ะ โอ้ตัวนี้ชอบมาก หลายชั่วโมงถึงได้ตัวเนี้ยโอ้โห สู้ดีขนาด
โอ้สนับปีกออกดำๆหน่อยนึง สวยมีคารมเนาะ
คารม
ถ้าบอกมีคารมก็ไม่เอามาเก็บ
ไม่เอาเหมือนมันจะมีอ่างหน่อยๆใช่ไหม
แต่จำยังไม่แน่ใจ
มันตอนมันคูมันนั่งไกลไงมันรู้นกมันรู้ย่านมันเห็นไง
ใครชอบก็แบ่งไปเนาะลุงก็ไปฝึกกันเอาเองเนาะแบ่ง FC ไปเล่น
เอาเอง
นกมันสวยอยู่
ลุงก็จะหาใหม่ ล่อต่อทุกวันเนาะ
เนี่ยดูลาย
แต่ตัวไม่ดีเอามาจากป่าเลยเด้อ
แม่น
บ้านเนี่ย
เอามาแล้วยังมาปล่อยอีกก็มี
มาปล่อยอีกก็มี
<laughs> ไม่ใช่ว่า
เอามาหมด แต่นี่บอกเคยเอามาเลยปล่อยเลย
เนี่ยดูปีกชิดดีทั้งหมดมีกี่ตัว5นอนนะที่แบ่งได้เนาะ นก พร้อมฝึกก็ไปหมดแล้วแล้วอันนี้ก็เหลือแต่แบบว่าไปบิ้วเอาเอง
ไปบิ้ว
นี่นะครับ
ไปบิ้วเพราะว่ามันผัดขน
ผัดขนมันลงอยู่นกไม่ได้อาบแดดเนี่ยเพิ่งเอาออกมาตอนผมมาเนี่ย
ไม่เคยอาบแดด
ผมถ้าผมไม่มาแกไม่เอาออกมาหรอก
นี่ดูตัวนี้กันแล้วกันเนี่ยปีกว่าเพิ่งจะออกมาวันเนี้ย
<laughs>
เนี่ยปล่อยให้ขันอยู่หลังบ้านปุ๊บ
คุมเขาอยู่หมดตัวเดียว
ขันเสียงเอสอยู่หลังบ้านด้วยเนี่ย
เสียงออกนี่ไม่ลุง
เสียงออกดีตัวเนี้ยชัดเจน
เสียงกลางปีนเนาะ
กลางปีนใหญ่เลย
แต่ไม่รู้ว่าจะปีนยังไง
ว่ากลางปีนใหญ่
ดู
ชัด
กุกเดียว
กุกเดียว
สวย
บ้านนี้ไม่ชอบนกสองกุก
โอเคครับผม
กุกเดียวทั้งนั้น
ใครสนใจก็โทรมาเนาะเอาไปบิ้วกันเอาเอง นกเขาใหญ่เพชรบูรณ์
เขาใหญ่เพชรบูรณ์
เป็นนกภูเขาชุดนี้เนาะ
ภูเขาทั้งนั้นเพราะว่าหลุมต่อแต่บนเขา
สายไฟบ่เคยยานไฟช็อต
ต่อบ่
<laughs> ต่อบ่เป็น <laughs>
ต่อบ่เป็นตลาดอ่ะ ใกล้บ้านคนบ่เคยต่อ
เอาอย่างนั้นมาเลี้ยงถ้ามันขึ้นมันเก่งเลยเนาะนกพวกนั้น
เก่งเลยเก่งเลย มันเก่งเลย ตัวเก่งๆ ทันทีเลย คัดมาเลย
อันนี้ก็คือคัดมาแล้วนะครับ หัว
คัดมาจากป่าเลย ก็ได้วันสองวันสาม โอ้ย ถ้าช้ามานะ มันโอตาย
บ่มีที่ขัง
นี่เอาหัวเก่งๆ มาเลี้ยงใส่กรง เอาไว้เป็นนกต่อ ไม่ใช่ว่ามาไว้ขายนะเนี่ย
แม่น แม่น เอาไว้ ทีนี้เล่นบ่หมดเลย อีพ่อ
เล่นบ่หมดก็ดูเลยนะ 30 กว่าเนี่ย
เอา โอเคครับ มาได้ห้าตัว เอา
30 กว่า
โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ ใครสนใจก็โทรมาเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ละ ห้าตัว
ห้าตัว
พอดีผ่านมาธุระพอดี
แวะเอา
แวะเอา แวะคุยกันนะครับ
เอาไปโมเอา
เอาไปโมเอา
มันไม่ได้หิ้วได้ขุนดีหรอก
ครับ โอเคครับผม
เอาไปโมเอา
วันนี้สวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับผม เอาไปโมเอา